กูม้วนให้กูม้วนให้แบบสายไหมเลยนี่มันเป็นเนื้อเนื้อที่เป็นส่วนที่
มึงจะบ้า
สำคัญ
ไง
เร็วๆอย่าลีลา
หนังกูยังใจไม่ถึง
มึงนี่มันเนื้อ
อ่ะมึงกินมึงกิน อ่ะมึงโชว์ด้วยกินแล้วเคี้ยว
กูจอยกูเป็นคนจอยจอย เอาใส่ช่วยกูแล้ว
ไม่
ไม่ใช่เราขาว
อี มึงเคี้ยวแล้วมึงคายอ่ะ กูไม่ชอบมึงละ
มึงมันคาวกูจะอ้วกอ่ะ
พอแล้ว พอแล้วพอแล้วเดี๋ยว เอางี้ดีกว่า ทุกคนคะ
กูถามจริง
ขออภัยด้วยนะสำหรับเขาเรียกว่าภาพที่ไม่ค่อยน่ารัก ขออภัยด้วยสำหรับภาพที่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะคะก็เป็น react ของคนที่กลัวกบและอยากกินกบ
กูบอกค้างอึ่งเอ้ยอึ่งอ่าง
ครั้งแรกอ่ะอึ่ง อึ่งครั้งแรกมันก็จะตื่นเต้นนิดนึงพูดตรงว่าตื่นเต้นมากๆเนอะมันไม่เหมือนของจริงมันไม่เหมือนกับในจอ ที่เราดูเท่าไหร่นะคะแต่ว่าไข่ก็มันๆนะเนื้อก็มันๆนะคะแต่ว่า ด้วยความที่ เอ่อพอเราเห็นเป็นตัวเนี่ยมันก็จะ
อุ้ย
ใจไม่ถึงนิดนึง นะคะขอบคุณ แพนด้าแกงปิ้งย่างที่ไปหามาให้พี่ฟ้าจนได้เอางี้ เพื่อไม่ให้เสียมาลัยน้ำใจ อีกกล่องนึงเนี่ย
<laughs> เราจะไปให้รปภ
ไม่ไม่ อีกกล่องนึงเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปให้พี่รปภข้างล่างเพราะเขาเป็นคนอีสานน่าจะชอบกินอยู่แล้วแหละนะ แต่ว่า พี่ฟ้าจะให้เขาอะต้มแล้วเดี๋ยวพี่ฟ้าจะไปกินด้วยกินร้อนๆไม่ต้มแบบร้อนๆเดี๋ยวจะไปนั่งกินด้วยสนิทกันใช่กับลุงยามข้างล่าง
เขาต้มแล้วไม่ใช่เหรอ จริงอะ
กับรปภข้างล่างเดี๋ยวจะให้เขาต้มร้อนๆแล้วก็ ก็นั่งกินด้วยลองชิมแบบร้อนๆนี่คิดว่าเรากินเย็นมันเย็นแล้วหรือเปล่ามันเลยแบบมันเลย
แฟดซะหน่อยนะ
มันเลย
ฟลัช
นิดนึง
มึงไอ้นี่มันยังติดคออยู่เลยอะ
ไม่ใช่มันไม่ได้ว่าฝืนหรอกทุกคนพูดตรงๆว่าเราอยากลองอ่ะคนอื่นเขากินอร่อยอ่ะมันเป็นไปได้ยังไงที่เราจะไม่อร่อย
หลังกล้องอะจะอ้วกแล้วเนี่ย
แต่แค่คิดว่าเราไม่ชินเฉยๆ เราไม่ชินมันคือครั้งแรก ต้องกินสดร้อนๆก็บอกโอเค
ใจให้ชิน ทำใจให้ชิน
ขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนพี่ฟ้าคนบอกว่าได้อึ่งแล้วรีวิวให้ด้วยก็มารีวิวให้แล้ว นะ
ขอซิกกระดูอีกทีได้ปะ
โอเคนะ
ซิกกระดู
สกดู
อย่างน้อยน้องก็ดีใจแล้วที่เราเล่นซิกกระดูน้องอะ
เมย์เอาไปเก็บหน่อยไว้หน้าห้อง
เก็บอะไรละทิ้งเถอะกูขอร้อง อุ๊ยเจ็บ
ไว้หน้าห้อง จะทิ้งนะ ไปรอนู่น แซ่บบ่ก็ ก็แซ่บพี่แชมป์ หมายถึงหนูนะ ขอเปิดเพลงก่อน ก่อนจะ ก่อนจากกัน ชอบเพลงนี้มาก โคตรชอบเลยชอบคนเนี้ย ชอบนักร้องคนเนี้ย โคตรเวอร์ ไหนๆก็ขึ้นไลฟ์แล้ว วันนี้พี่ฟ้าใส่เชิ้ตแดง ไม่ต้องกลัวนะคะ ล้างคอก่อนใช่
ดีเพียงใด ที่ได้ยืนข้างเธอ ได้พูดได้คุยได้พบได้เจอ ได้ใกล้ชิดกัน
พี่หมี พี่เต๋า พี่แชมป์มาครบเลยสวัสดีค่ะ
เกินพอ กับคนอย่างฉัน ความรักในใจคง
ต้องอุ่นร้อนๆใช่ เดี๋ยวพี่ฟ้าจะเอาไปให้พี่รปภข้างล่าง
ไม่พูดกัน
แล้วก็
ไม่ให้สร้างปัญหา
เดี๋ยวกินกับเขาด้วย เขามีหม้ออยู่
ใจ เธอมีเจ้าของ คงต้องโทษที่ผมลิขิตให้ฉันมีสิทธิ์แต่รักเธอเพียงเวลา
พร้อมกัน
ได้แค่เพื่อนก็ดีเท่าไร แม้จะได้แค่เพียงใกล้กัน
ใครคนนั้นคงไม่ว่า
ใครคนนั้นคงไม่ว่า ช่วยไม่ได้เธอรักเขาก่อน ฉันต้องซ่อนอาการมากมาย ไม่ให้เธอรับรู้ได้จากสายตา
วันนี้ขอบคุณนะคะที่มารับพี่ฟ้าที่สนามบิน แล้วก็ช่วยกัน ซี เอฟ ของเต็มเลยสำหรับไลฟ์วันนี้
ใคร
ช่วงนี้พี่ฟ้าก็
เป็นใคร
พรุ่งนี้ก็ซ้อมคอนเสิร์ตยาวเลย
เข้าใจ และรู้ตัว เธอเขายังอยู่เธอไม่ต้องกลัว เธอไม่วุ่น
อ่ะเธอไม่วุ่นวา
วาย
ย พี่ฟ้าจะบอกว่า
ได้ มองเธอ ยังเจอกันได
คอนเสิร์ตอะ
้เท่านั้นก็พอ
เบาก่อน
ขออะไร
วันนี้ที่ซ้อมเพลงอะเป็นการซ้อมเพลงจริงจังทั้งหมด list ทั้งหมดยี่สิบกว่าเพลงอะครั้งแรก พี่ฟ้าร้องไห้หนักมาก มันกั้นน้ำตาไม่อยู่เลยอะเพลงที่ มันดิ่งมันก็ดิ่งมากจริงๆมันดิ่งเพราะว่าความหมายเพลงเป็นเพลงที่พี่ฟ้า ไม่เคยกล้าที่จะเอามาร้องเลยอะ ไม่กล้าเอามาร้องเพราะกลัวตัวเองจะร้องไห้แต่ก็อยากให้ทุกคนอยู่เป็นกำลังใจพี่ฟ้าว่า วันนั้นมันจะเป็นยังไง แต่มันเป็นเพลงที่เพราะมากๆเพลงหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนได้ฟัง แล้วก็ ตอนช่วงที่สนุกก็แบบโอ้โหสนุกจัดอะยืนร้องแล้วแบบ คนที่มาคอนเสิร์ตพี่ฟ้าวันที่แปดสิงหานะรับรองว่า แปดหรือหกวะแปดสิงหา สนุกแน่นอน สนุกจริงๆอะแต่ละเพลงอะแล้ว พูดได้ว่าเพลงอะเอาใจทุกช่วงทุกวัยเลย ทุกช่วงทุกวัยจริงๆ จริงกรึบพูดได้แค่นี้ แล้วก็ แต่งตัวมาสวยๆแต่งตัวมาหล่อๆเพราะอะไรรู้ไหมคุณอาจจะเจอแฟนในอนาคตที่คอนเสิร์ตพี่ฟ้าก็ได้เพราะอะไรรู้ปะ เพราะว่าแฟนคลับพี่ฟ้าส่วนมากจะหน้าตาดี จริง บางทียังแอบหวั่นไหวเลยแต่ท่องไว้ในใจไม่ได้ มันลูกเรามันเต้าแดงไม่ได้มันฟริ้งอะไรเงี้ย แต่งตัวมาดีๆแต่งหน้ามาดีๆมันเป็นวันรวมคน ที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาด หกสิงหาเหรอ อ้าว เหรอ ชีส
เอ่อโทษนะครับขอถามหน่อยครับเอ่อปกติหาแฟนจากไหนนะครับ
หกสิงหามาเจอกันค่ะ ชอบคนนี้มากเลยเขาชื่อพาคิน เสียงโคตรเพราะเลย แต่ละเพลงแล้วก็ตั้งแต่คอนเสิร์ตเนี่ยมันจะมีทั้งโชว์ที่พี่ฟ้าไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อน ไล่ไปเลยไล่ลำดับไปความเป็นอิงฟ้ามหาชน จำผิดไปจำวันที่แปด วิสกี้เหรอไม่มีวิสกี้ค่ะ ถ้าไปวันที่แปดจะเจอใคร <laughs> อย่าแซวได้ไหม อยากเจอชาลอตก็ต้องไปค่ะไปคอนเสิร์ตรู้อยู่แล้วทุกคนรู้อยู่แล้ว น้องได้ขึ้นเวทีแน่นอนก็ไปค่ะ ซื้อบัตรยัง พี่ฟ้างานเยอะใช่เยอะจนบางทีเบลอค่ะ มันเยอะซะจนบางทีพี่ฟ้าก็เบลอ ทุกวันนี้ทำงานก็คือ เช้ากลางวันเย็นมืด อย่าว่าต้มอึ่งไม่น่ารักต้มอึ่งน่ารัก
ไม่รอให้ใครสักคนที่ยัง
เราเจอกันใหม่นะไอ้เต้าต้มอึ่ง วันนี้มูดเพลงพี่ฟ้าดีมาก
จะเก็บไว้ในความฝัน
รักนะคะคนเก่งที่รักพี่เดือนเหมือนกันค่ะ รักทุกคนมากๆรักแฟนคลับมาก พูดได้แค่นี้ คนดีของฉันคนเก่งของฉัน จะมีแฟนคลับที่ไหนเนาะมันตื่นเช้ามืดไปส่งเราขึ้นสนามบินได้ จะมีแฟนคลับที่ไหนอยากกินอะไรก็ซื้อให้ตลอด จะมีแฟนคลับที่ไหนคอยเฝ้าเราเช็ดหน้าแปรงฟันล้างหน้าตลอด แฟนคลับใครนะเฝ้าพี่ฟ้า เวลาที่พี่ฟ้ากลัวผี ไม่มีแล้ว ใช่ใครที่มาไม่ได้ก็ซื้อกลุ่มปิดนะคะ เอ่อทางเพจ Miss Grand Thailand <laughs> จะร้องเหมือนกันพยายามข่มอยู่แป๊บนึง โหมดซึ้งไม่นะวันนี้ก็อารมณ์นี้แหละทั้งวัน ใช่ไม่รักแฟนคลับเราจะให้ไปรักใครนี่บอกเลยว่ามีแฟนคลับไม่ต้องมีแฟนก็ได้เช่นเดียวกัน ยิ่งใกล้ที่จะไปอินโดก็ยิ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดีใจห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ ก็นึกภาพตัวเองวันวันที่จะไปไม่ออก คงร้องไห้แบบเป็นเด็กงองแงแน่ๆ ติดไปแล้วให้ทำไงได้ คงไม่มีนางงามคนไหนที่ เขาเรียกว่ามี moment ที่ได้อยู่กับแฟนคลับหรือว่ามี moment ที่ ได้ใกล้ชิดแฟนคลับบ่อยมากขนาดนี้ มากมากจริงๆมันก็เลยเหมือนแบบผูกพันมั้ง ทุกคนพี่ฟ้าลงไลฟ์แล้วนะ วันนี้คือจริงๆไม่ได้จะไลฟ์หรอกแต่ว่าเห็นอึ่งมาถึงก่อน ขอบคุณในความที่แบบ อยากกินอะไรก็ ก็ไปหามาให้กินจนได้ บอกแล้วว่าไม่ว่าเราจะเจอเรื่องเลวร้ายมากแค่ไหน ตลอดที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ก็คือ ก็จะมีแฟนคลับที่ทำให้พี่ฟ้ายิ้ม แล้วก็มีความสุขได้ตลอด จริงๆ ขอบคุณมากๆ ทั้งแฟนคลับที่อยู่ในด้อม แล้วก็นอกด้อม น่ารักมากๆจริงๆ เอ่อ วันที่สามเจอกันงานหงทองนะคะ ที่โชว์ดีซี ใครไปบ้าง
สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่
อยู่กับฟ้าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้รักหนูทุกวันภูมิใจในตัวหนูมากๆ
ส่งฟรี ซื้อสินค้าอะไรก็ส่งฟรี
ขอบคุณนะคะพี่เดือน
ยิ่งช็อปครั้งแรกกับ Shopee
พี่เดือนเป็นคนที่อยู่กับฟ้ามานานมากจริงๆอะไม่เถียงเลยอะ นานจริงๆ เอ่อ จะพูดเรื่องอะไรนะลืม แป๊บหนึ่งมันมีเรื่องที่จะประชาสัมพันธ์อยู่ อ๋อลืมเฉย เนี่ยชอบเป็นอย่างเงี้ย เบอร์ เป็นบ่อยมากพี่ฟ้าแบบ นึกจะทำอะไรก็ลืม สู้ๆนะคะ พี่ฟ้าไม่ได้เป็นไรค่ะ ทุกคนคิดว่าพี่เป็นไร ปกติดี แค่นึกถึงโมเมนต์ที่จะไปอินโดมันก็เลยเศร้า แล้วก็อาจจะด้วย วันนี้เหมือนเราไปซ้อมเพลงมาแล้ว แล้วเอาตัวเองออกมาไม่ได้ เพลงมันเศร้าอ่ะ เพลงที่ซ้อมคอนเสิร์ตวันเนี้ย มันเศร้าแล้วเราแบบ เราเหมือนเอาตัวเองออกมาจากเพลงไม่ได้